วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปเก็บต้นไม้ของพ่ออย่างชายชาตรี สตาร์สตีฟสเบิร์ด
เจ็ดกูแน่
そうかい。
เปิดโปร
กระโดดทำไม นี่คงเป็นความคิดแรกในหัวของพวกคุณ มันไส้เล็กๆ กับความแค้นอีกหน่อยๆ มันก็เลยทำให้ผมกระโดดเข้าไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไร ทุกคนคิดว่าผมจะตายใช่ไหม เอาเป็นว่าผมไม่ spoil แล้วกัน การที่เราเข้าไปยืนอยู่ในพุ่มไม้ มันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามมองไม่เห็นตัวเรา
จะให้หนีไปจากตรงนี้มันไม่ใช่นิสัยฉันหรอกนะ
เฮ้ยพี่ใหญ่มีอะไรคุยกันสิพี่ พี่
หมดแล้วขอรับ หมดแล้วจริงๆ ความอดทนเนี่ย
มาเลยโง่มาตามเบอร์สตีต่อโอ้เลือดไม่ล้นเลยนะไอ้ควายเออ ตีกูดิ ไปตีกูไงตีกูดิตีกูดิมึงตีกูดิ
มันมาอยู่เฉยให้เราฟันขนาดนี้นะ
ก็อย่างนี้ไง ไปคุยกันละมะม่วง
ฝันดีครับน้อง
สวัสดีครับผมฝันดี
ไม่ได้ถามมึง
ในที่สุดเจ้าก็มาจนได้สินะต้นไม้ของพ่อคราวเนี่ยแหละจะตบให้ร้องเอ๋งเลย
อย่างนี้ป่ะพี่
ใช่ใช่ไอ้ยะใช่ใช่
เป็นแค่ต้นไม้จะมาสู้ดอกไม้อย่างข้าได้ยังไง ก็อย่างนี้ไง
เอเมรัลโดสプラッシュ
มาดิรู้จักว่าต้นไม้ของพ่อ พี่ผมขอโทษผมกลัวแล้วไม่เอาอย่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 าครับพี่ผมกลัวแล้ว
วางสปาร์ตาลงไม่อยากแดกบาเลต้ากู
ถ้ากูวางมึงก็ยิงกูอยู่ดี
เออว่ะจริงด้วย
แต่ฟงไอ้ปองยังกูบุลกูซองยังกูโอลังก็สังยังปูบุลกูตงฝันดีครับน้องสวัสดีครับผมฝันดี
ไม่ได้ถามมึง
ไม่ว่าเจ้าจะมีแผนอะไรไม่ได้ผลหรอก เจ้าเอาชนะข้าไม่ได้
ใช่ข้ารู้ แต่เขาทำได้
ชิบหายหมดแล้ว
แบงร่า
ไหน
にまいめのブルーアイズを引いた。
それは違うな。俺は希望を手にしたんだ。俺の引いたカードは封印されしエクゾディア。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ที่มันป้อมผมนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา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 โอ้โห
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่
พอแล้วไม่เอาแล้วไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย
คิดว่าเรามันเจ๋งสุดท้ายแล้วเอ็งคือคำตอบ
โหโหเจ้าผู้นี้วันหนึ่งถึงหกข้าอย่างงั้นเหรอ เดี๋ยวข้าจะจัดให้แบบบ้มๆจัดมาดิ ขอแบบบ้มบ้มเดี๋ยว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 ก่อนพี่เดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็นๆใจเย็นๆจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะใช้โปรน้ำเดินช็อปโปรดักอนาคตจังหวะนั้นแหละ มีอะไรกันขึ้นจังหวะนี้แหละผมจะสวน
เราไปที่เศร้า
โรคจิตมึงรู้เปล่ากูเนี่ยชนะทั้งซอยมาหมดแล้วชอกต่อยอะเป่ายิงฉุบเว้ย
โม ไหนหลักฐาน
ส้นตีนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่
叩いてかぶってじゃんけんぽん。くそ、もう一回だ。いいじゃろう。じゃんけんぽん。
ผมไม่อร่อยแล้ว
Say goodnight, motherfucker.
無駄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 。
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าครู
หายตัว
มองไม่เห็นกูอะดิไอ้ควาย
ดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล
หายไปไหนวะ
ใจตัวเอง ดิจิตอลหายตัว I need lady.
อ้าวต้นไม้อยากมีปัญหากับมาหลอกเหรอ ถ้าต้นไม้ชนะมาหลอกได้เดี๋ยวมาหลอกร้องเพลงให้เลยเพลงหนึ่งแต่ถ้าต้นไม้แพ้มาหลอก ต้นไม้จะต้องใส่ชุดเมดและเต้นแบบโคโยตี้
โอ้โหแน่จริงก็เข้ามาเลยเซ่
เป็นก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศจ้า
ไม้ตายฝนหลวงของพ่อ
ช่วยมาหลอกตัว
เริ่มเปิดเวลา
ไม่ปลอดภัยตอนนี้ก่อน
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
มากเกินไปแล้วมันถึงเวลาของมาหลอกบ้างแล้วต้นไม้ต้องเสียใจตอนที่มาหลอกเอาเจง
มาหลอกจะฆ่าศัตรูทุกคน
มีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ยมีอะไรคุยกันนี่
ฝนหลวงของพ่อ
ฟิกเกอร์ฟิกเกอร์โยกอ่ะ
นี่ไม่มีคนช่วยละสิไอ้อ้วน
สุดยอดพลังทำลายล้างของมาหลอกช็อกเกอร์เอ็กซ์โลชั่น
หลอกแบบดิจิตอล
จังหวะนี้ผมจะสวน
โอ้ my god ไม่ได้เดินเลย holy shit ต้นไม้จะทำมาหลอกเลยเราเคยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไม่ใช่เหรอ
เพื่อนพ่อเป็นเพื่อนแม่มึงอะ
ไอ้คุยกันลากมะม่วง
หัวกะโหลกที่โกแตกต้นไม้ยื่นมือเข้าไป
แทงชิโก ต้นไม้มันไม่เก่งอย่าเอามาเล่นได้ไหมว่าเบื่อจังเลยพวกนี้เนี่ย
เออใช่ถ้าเปรี้ยวจริงก็ไปเล่นในแรงสุพีมันไป
สุพีเขาไปเล่นกันแล้วเว้ย
พวกเจ้ายังไม่รู้ซึ้งถึงพลังของต้นไม้ พวกเจ้ายังไม่พร้อม ขัดพื้นต่อไป
หัวกะโหลกที่โกแตกต้นไม้ยื่นมือเข้าไป
แทงชิโกฝนเทียมโดนมึงหัวแตกอยากจะ toxic เข้าหลังอย่าสกอร์แจกโดนตบไม่ต้องร้องนะน้องนะก็เพราะลูกพี่น้องยังไม่ร้องนะน้องนะมีแบตล้างตาพี่ก็พร้อมนะน้องจ้า
เฮ้ยเดี๋ยวต้นไม้ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเฮ้ย
เขาเปล่านะแค่มาทักทายยื่นมือไปให้จับแล้วก็ แล้วก็ ไอ ซี ยู อยู่ตรงหน้าเดินเข้ามาสิแล้วก็ แล้วก็
ต้นไม้มาอย่างเป็นมิตรเดินเข้าประชิดแล้วก็ แล้วก็ลาก่อนนะเจ้าตัวแจกให้ทีมแบกแล้วก็ แล้วก็ผ่านมาแล้วจะสิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมจะแรงแค่ไหนมันก็งันงั้นแหละตอนเนี้ย งันงั้นแหละ